ฝันว่า จะได้สมาชิกตรงนี้ดิฉันก็ไปจ้องตรงนั้นเลยนะคะตกลงได้นะคะเพราะว่าบางทีจิตเราสั่งว่าต้องไปหาคนนี้คนนี้ดิฉันก็ได้มาหลายรหัสนะคะในความฝันก็ได้มาหลายรหัสเหมือนกันนะคะ การส่งสินค้านะคะดิฉันก็ลองทำดูว่าลองเอาสินค้าไปดูถ้าเกิดมีผู้มุ่งหวังนะคะอยากได้สินค้าเราก็มีสินค้าให้เขาเลยนะคะพี่คนนี้นะคะเป็นเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้นะคะเขามีปัญหาเรื่องเขาเหนื่อยง่ายนะคะแล้วก็เป็นสิวอักเสบเต็มหน้าเลยนะคะดิฉันก็บอกว่ากิฟฟารีนเมนะเกฟซีอีเนี่ยมันช่วยทำให้สิวหายอักเสบได้นะคะแล้วก็แนะนำน้ำทับทิมนะคะตัวท่านเองก็สั่งเป็นชุดนะคะตัวนี้ผู้บริโภคเขาจะไม่มาทำธุรกิจกับเราหรอกนะคะแต่เราเนี่ยส่งของเร็วนะคะดิฉันเนี่ยเป็นเป็นการที่ว่าใครสั่งของวันนี้ได้วันนี้จะไม่ข้ามวันนะคะบริการถึงใจนะคะเร็วมากนะคะและน้องคนนี้ก็ส่งน้ำทับทิมนะคะทำงานออฟฟิศไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะเข้าศูนย์นะคะดิฉันก็ส่งนะคะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยฝนกำลังตก หยุดพอดีนะคะ ดิฉันก็ไปส่งน้องคนเนี้ยรั้วเนี่ย หน้าโรงงานเพราะว่ากลุ่มโรงงานเนี่ยเวลาทำงานแล้วเข้าโอออกโอเนี่ยมันจะไม่มีเวลามาศูนย์นะคะดิฉันก็ตามส่งทีมงานตามช่วยทีมงานอย่างนี้นะคะดิฉันจะตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะดิฉันจะไม่เคยนะคะคิดว่าตัวเองตำแหน่งสูงแล้วนะคะดิฉันก็ยังทำงานเหมือนตำแหน่ง Bronze Star Gold Star อยู่นะคะตรงนี้ถึงบอกว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่ามันฝังอยู่ในใจของตัวดิฉันเองเพราะว่าพ่อวิรยุทธ์จะสอนว่า มึงตำแหน่งสูงแค่ไหน มึงก็ต้องทำตัวเหมือน Bronze กับ Silver ดิฉันก็จำนะคะดิฉันก็ทำตามที่ท่านบอกนะคะหลังจากนั้นนะคะงานปีนะคะเขามีกระเช้าดิฉันก็ไม่น้อยหน้านะคะดิฉันก็ไปหาเจ้าของกิจการนะคะ ทำกระเช้าไปทำกับทีมงานทั้งวันนะคะเขาสั่งเป็นทีเนี่ยเป็นร้อยกระเช้านะคะดิฉันก็ไปทำร่วมกับทีมงานนะคะตัวนี้กระเช้าปีใหม่นะคะดิฉันดิฉันก็สามารถ ทำเหมือนกันนะคะ แล้วพาเข้าเรียนรู้ที่ห้องประชุมนะคะ ทีมงานของดิฉันส่วนมากจะเป็นสาวโรงงานนะคะบางคนจะมาได้บ้างมาไม่ได้บ้างแต่คนไหนมาดิฉันก็พาเข้าร่วมห้องประชุมแต่ถามว่าการที่จะเอาคนมาห้องประชุมเนี่ยยากไหมยากนะคะแต่ตัวดิฉันเองต้องไปทำภาคสนามให้เขาเห็นรายได้ก่อนให้เขามีค่าคอมมิชชั่นก่อนนะคะบางคนเนี่ยอยู่ตำแหน่ง Gold Star มีค่าคอมเป็นหมื่นนะคะดิฉันก็ค่อยชวนเข้ามาที่ห้องประชุมนะคะดิฉันจะไม่เร่งรัดว่าคุณสมัครแล้วคุณต้องมาประชุมหน้าที่ดิฉันทำให้เขาได้เงินก่อนนะคะแล้วเวลาเราชวนมันจะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นมีการเรียนรู้ ที่ศูนย์นะคะตัวดิฉันเองก็พาทีมงานนะคะเข้าเรียนรู้นะคะเมื่อก่อนแต่งตัวไม่เป็นหรอกนะคะแต่มีอาจารย์มาสอนก็เริ่มจะแต่งตัวเป็นนะคะแล้วก็พาทีมงานเข้าเรียนรู้ขัดหน้าผิดผิดถูกถูกนะบางบางทีเนี่ยหลายๆท่านขัดนะหน้าใสขึ้นกิ๊กเลยนะแต่ตัวดิฉันขัดไปขัดมาหน้าดำนะคะเพราะเป็นคนที่ ชอบความรุนแรงขัดหน้าขัดแรงเลยนะคะถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดให้ดิฉันไปขัดหน้าเนี่ยลูกค้าไม่ให้ขัดแน่นอนเพราะมือหนักนะคะขนาดตัวดิฉันเองยังไม่ค่อยขัดกับตัวเลยเพราะว่าให้ทีมงานขัดให้นะคะถึงบอกว่าวันนี้ถือว่าตัวดิฉันเองเนี่ยได้แบ่งปันแบบประสบการณ์จริงๆของตัวดิฉันนะคะแล้วประชุมกลุ่มย่อยนะคะที่ศูนย์บ่อวินนะคะถามว่าประชุมกลุ่มย่อยเนี่ยเราก็พัฒนาให้ทีมงานเรานะคะขึ้นพูดตัวดิฉันเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนพูดพอเรามีทีมงานเก่งแล้วก็ฝึกให้ทีมงานพูดนะคะตัวดิฉันเองก็เป็นคนนั่งดูทีมงานพูดว่าอันนี้ถ้าเกิดวันนี้เขาพูดแบบสินค้าดีนะคะคนก็ลงไปหลังจากประชุมปุ๊บคนก็ลงไปซื้อนะคะการประชุมของทีมงานของดิฉันก็จะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นประชุมโกสตานะคะที่ศูนย์ศรีราชานะคะประชุมโกสตาเนี่ยเราก็มาฝึกให้โกสตานะคะสาธิตเป็นนะคะดิฉันมีประสบการณ์นะคะไม่อยากให้พลาดนะคะสาธิตให้เป็นฝึกโกสตาให้เก่งนะคะพูดให้ได้นะคะถึงจะออกไปทำงานภาคสนามได้ถ้าเกิดไม่เก่งสาธิตไม่เก่งสินค้านะคะเวลาออกไปหาผู้หวังเนี่ยมันจะทำงานลำบากแต่ถ้าเกิดเราฝึกเก่งแล้วทำเก่งแล้วชินแล้วชำนาญแล้วนะคะมันจะทำให้ออกไปภาคสนามไปคุยกับใครเขาก็เชื่อนะคะไปคุยกับใครเขาก็อยากสมัครไปคุยกับใครเขาก็อยากจะใช้สินค้านะคะซึ่งบอกว่าเป็นงานที่สนุกนะคะทำกับทีมงานถ้าไม่ตรงประชุมประจำเดือนนะคะศรีราชากับพัทยานะคะดิฉันก็ประชุมโกสตาที่ศูนย์ศรีราชาทุกๆวันอาทิตย์นะคะ งานเข้าร่วมกิจกรรมบริษัทนะคะดิฉันก็ไปเหมือนกันนะคะพาทีมงานไปนะคะวันนี้ดิฉันบอกเลยว่ามีงานที่ไหนของบริษัทนะคะดิฉันจะไปนะคะแต่ถ้าเกิดวันไหนที่ไม่มีงานบริษัทดิฉันจะลงภาคสนามนะคะต้องบอกว่างานกิจกรรมเข้าร่วมกลุ่มทางบริษัทมีนะคะดิฉันก็จะพาทีมงานนะคะเข้าไปนั่งเรียนรู้นะคะทำให้ชินนะคะทำให้เขารักกิฟฟารีนเหมือนกับตัวดิฉันรักนะคะแต่ถ้าเกิดเราพาทีมงานนะคะเข้าเรียนรู้ที่ประชุมได้มากที่สุดมันจะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนะคะแต่ถ้าเกิดเรารู้คนเดียวเนี่ยมันจะเหนื่อยคนเดียวนะคะดิฉันก็พาทีมงานนะคะเข้าเรียนรู้ทุกรูปแบบทางบริษัทจัดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้นำสูงๆของกิฟฟารีนจัดนะคะดิฉันก็จะขนทีมงานไปนะคะเพราะตอนนี้นะคะ กับเมื่อก่อนมันจะแตกต่างกันเมื่อก่อนไม่มีรถขนนะคะแต่ทุกวันนี้มีรถขนทีมงานเข้านะคะ และเข้าร่วมกิจกรรมของบริษัทนะคะดิฉันก็ได้พาทีมงานนะคะเข้าร่วมกิจกรรมของบริษัทมันเป็นอะไรที่สุดยอดสำหรับคนคนหนึ่งที่เป็นสาวโรงงานนะคะสามารถได้ไปอยู่ในโรงแรมนะคะหรูๆนะคะแต่ถ้าเกิดเราทำงานประจำมีโอกาสเข้าโรงแรมไหมคะ ไม่มีนะคะถ้าเกิดเข้าโรงแรมก็เข้าได้เป็นแค่ลูกจ้างนะคะหรือว่า เป็นเมดเหมือนกับตัวดิฉันนะคะงานฉลอง ห้าหมื่น ล้านของบริษัทนะคะดิฉันกับทีมงานนะคะก็ได้ไปดื่มน้ำทับทิมนะคะถามว่าน้ำทับทิมของกิฟฟารีนเนี่ยดื่มทีไรนะคะอร่อยทุกทีเพราะว่าเป็นของฟรีนะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปนะคะร่วมกับทีมงานนะคะตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์บ่อวินนะคะ ตัวนี้เป็นศูนย์บ่อวินนะคะตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ศรีราชานะคะพอดิฉันจะขยายงานศูนย์บ่อวินศรีราชามันใกล้นะคะพัทยาก็นานๆไปทีนะคะดิฉันก็ทำกับทีมงานแบบนี้นะคะช่วงงานปีใหม่ นะคะ เราเหนื่อยกันมาทั้งปีโกสตานะคะเราก็จัดงานปีใหม่ให้กับโกสตาทำงานนะคะโกสตาขายนะคะเราก็พาทีมงานนะคะพาราไดซ์ทุกคนนะคะเราก็จัดกิจกรรมนะคะแล้วก็เลี้ยงนะคะเมื่อก่อนเนี่ย คนสี่ร้อยคนเลี้ยงแต่พอคนมากๆเข้านะคะไม่พอนะคะต้องไปเช่าศาลาประชาคมนะคะจัดงานปีใหม่นะคะกับทีมงานกับพาราไดซ์ถ้าเกิดวันนี้ดิฉันไม่ทำกิฟฟารีนมีโอกาสนะคะจัดงานแบบนี้เลี้ยงคนไหมคะ ไม่มีนะคะไม่มีตังค์ด้วยนะคะแต่มาในอยู่ในธุรกิจกิฟฟารีนนะคะทุกอย่างนะคะดิฉันกับทีมงานนะคะกินฟรี เต้นฟรีนะคะ ตรงนี้สนุกสนานมากนะคะในทีมงานที่จัดปีใหม่กันนะคะแล้วมีโอกาสนะคะเราก็พาทีมงานนะคะพาราไดซ์นะคะไปฉลองไปเลี้ยงกันนะคะถึงบอกว่าวันนี้ลองไปถามพาราไดซ์ตัวดิฉันเองนะเขาบอกว่าอย่าพาไปกินกุ้งอีกนะเบื่อที่สุดแล้วนะคะเพราะตัวดิฉันเองเนี่ยเวลาได้ทานอะไรดีๆนะคะอร่อยอร่อยนะคะจะนึกถึงทีมงานนะคะก็อยากจะพาไปกินนะคะนี่พาไปกินไม่ต้องไปถึงอยุธยานะคะเพราะว่าแถวศรีราชานะคะก็มีกุ้งอยุธยาเหมือนกันนะคะเราก็กินที่ศรีราชานะคะแล้วคนที่ขึ้นตำแหน่ง เมอร์คิวรีจูปิเตอร์นะคะดิฉันก็พามา เลี้ยงฉลองรับตำแหน่งเขานะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ภูมิใจสำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่งมานะคะมันสุดยอดสำหรับเขาเพราะว่าเราเลี้ยงต้อนรับคนในครอบครัวของเรา มันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะวันหนึ่งถ้าเกิดท่านนะคะได้เข้ามาอยู่ในกิฟฟารีนท่านจะบอกว่ามีแต่พี่แต่น้องนะคะมีแต่ความอบอุ่นนะคะถามอะไรในการทำงานเขาตอบหมดนะคะเพราะว่าถือบอกว่าเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันจริงไหมคะ ถ้าจริงปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยค่ะ นะคะ ถึงงานวันเกิดนะ คุณหมอก็จัดงานวันเกิดให้กับตัวดิฉันนะคะ เค้กใหญ่มากนะคะ ตั้งแต่ดิฉันโตมานะคะ ไม่เคยกินเค้กเลยนะคะ พอมาอยู่กิฟฟารีนนะคะ คุณหมอนะคะ ให้เค้กก้อนเบ้อเร่อเลย กินไม่หมดหรอกนะคะ ถึงบอกว่าเป็นความภูมิใจและประทับใจที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณหมอได้ทำอะไรให้เรานะคะ มันไม่มีอะไรที่แบบมีค่ามากกว่านี้ ดิฉันทำงานโรงงานนะคะ ดิฉันยังไม่เคยเห็นผู้จัดการเลยนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่มาอยู่ในกิฟฟารีนนะคะ ดิฉันได้ใกล้ชิดนะคะ ประธานบริษัทนะคะ เราแบบเหมือนกับว่าท่านไม่ถือตัวนะคะ ท่านให้โอกาสคนจนๆคนหนึ่งนะคะ สามารถให้เค้กก้อนนี้นะคะ ดิฉันน่ะน้ำตาไหลเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครซื้อเค้กให้นะคะ และได้เค้กจากคุณหมอแล้วนะคะ เราก็มีวันเกิดของพาราไดซ์นะคะ เพราะดิฉันถ้าเกิดใครทำอะไรให้ปุ๊บเนี่ย มันจะรู้สึกว่าประทับใจนะคะ แต่ถ้าเกิดดิฉันทำให้พาราไดซ์บ้าง เขาจะประทับใจไหมคะ ประทับใจนะคะ ถึงบอกว่าถ้าเราได้สมาชิกก็ต้องได้นะคะ งานวันเกิดนะ ดิฉันจะไม่เคยลืมเลยนะคะ เพราะว่าในองค์กรของฉันในตำแหน่งพาราไดซ์ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ถือว่าเป็นญาตินะคะ เพราะเราอยู่ด้วยกันมีทุกข์มีสุขเราร่วมกันนะคะ มันทำอะไรที่แบบสุดยอดนะคะ ไม่มีธุรกิจอะไรอีกแล้วนะคะ ที่ทำให้เรานะคะ ได้มีโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะ ตัวดิฉันเองนะคะ ถามว่ามาอยู่ในกิฟฟารีนนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ แรลลี่นะคะ แข่งขันทุกอย่างนะคะ ของบริษัทนะคะ ดิฉันจะได้หมดนะคะ ในการแข่งขันนะคะ ตัวนี้จะเป็นรางวัลเงินสดนะคะ ดิฉันก็ได้มาเหมือนกันนะคะ สำหรับแข่งขันแรลลี่นะคะ แล้วสร้อยคอทองคำนะคะ ดิฉันก็แข่งขันนะคะบริษัทจัด ดิฉันก็ได้ สองบาท สามบาท ห้าบาทนะคะ ดิฉันสะสมทองนะ เป็นคนที่ชอบสะสมทองนะคะ แล้วแข่งขันนะคะ Evolution Award นะคะ ดิฉันก็ได้อีก ห้าแสน บาทค่ะ ถามว่าเงินได้มาฟรีๆเนี่ย มันมีความรู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่ากิฟฟารีนให้แล้วให้อีก ให้จนตัวดิฉันลืมนะคะ ว่าไม่รู้ว่าเงินอะไรนะ งงไปหมดนะคะ เงินเยอะลืมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็เงินออก เดี๋ยวก็เงินออก เดี๋ยวก็เงินออกนะคะ ให้มากจนลืมว่าเงินออกวันไหนนะ อย่ามาถามนะ เพราะดิฉันเองไม่จำนะ รับอย่างเดียวนะคะ ถึงบอกว่าสุดยอดในธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ และรางวัลต่างๆนะคะ ที่คุณหมอจัดขึ้นมา ดิฉันก็ได้รับทุกปีนะคะ รางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมนะคะ ตั้งแต่จัดมาปีแรกจนปีล่าสุดนะคะ ดิฉันก็ได้รับนะคะ ดิฉันได้รับคนเดียวไม่พอนะคะ ก็ยังมีนะคะ ทีมงานก็ได้รับเหมือนกันนะคะ ได้แต่งตัวสวยๆนะคะ ได้ไปทานข้าวในโรงแรมนะ ครั้งแรกของดิฉันไปนะ ดิฉันไม่กล้าทานนะคะ เพราะว่ามันหรูมากนะคะ ได้แต่นั่งมองนะคะ กลับมามากิน ข้าวนะคะที่บ้านนะคะกินข้าวกับปลาร้า อร่อยดีนะคะเพราะว่าเขาจัดให้แล้วมันไม่กล้ากินนะคะได้แต่นั่งมองนะคะเพราะว่ากินไม่เป็นนะคะอาหารเหมือนเขาบอกว่าอาหารผู้ดีนะกินลำบากมากนะคะดิฉันก็บอกว่ากลับไปกินส้มตำกินปลาร้าที่บ้านดีกว่านะคะหลังจากนั้นพอหลายๆปีเข้ามันก็เริ่มชินนะคะก็เริ่มกินเป็นนะคะกินตามผู้นำนะคะผู้นำกินยังไงก็กินตามนะคะแล้วสิ่งที่ได้รับนะคะจากธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะดิฉันก็ ซื้อด้วยเงินสดของกิฟฟารีนนะคะล้านกว่าบาทนะคะดิฉันเอาเงินสดๆนี่ไปซื้อเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่ จะทำอะไรไม่ชอบผ่อนเพราะกลัวลืมนะคะดิฉันจะซื้อเงินสดนะคะอีกวันต่อมานะคะดิฉันก็ได้ไปส่งยาสีฟันให้กับสมาชิกนะคะมันก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะเนื้อที่ร้อยตารางวานะคะ เขาจะขายล้านแปดนะคะดิฉันเห็นแล้วแบบมันก็สวยนะคะที่มันก็กว้างด้วยนะคะดิฉันก็ไปถอนเงินจากธนาคารมาซื้อสดอีกล้านแปดค่ะ คนจนๆอยู่ดีๆนะคะมีเงินล้านถือนะใช้ทีละล้านนะคะ แล้วรถทั้งหมดนะคะดิฉันก็มีทั้งหมดห้าคันนะคะดิฉันจะไม่ค่อยซื้อรถมือสองเพราะว่าซ่อมไม่เป็นนะคะจะซื้อทีก็ต้องซื้อป้ายแดงนะคะซื้อรถเนี่ย ถามว่าทำไม ซื้อรถหลายคันนะคะมันมีความเจ็บปวดลึกๆตอนที่ดิฉันเริ่มทำกิฟฟารีนใหม่ๆนะคะซื้อของเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนั่งรถสองแถวนะคะ รู้ไหมคะคนในรถสองแถวน่ะเต็มเลยนะ แต่พอถึงตรงบึงนะคะจะถึงบ่อวินน่ะ เขาไล่ดิฉันลงเหลือดิฉันคนเดียวเขาบอกไปไม่ไปต่อนะคะให้ต่อรถของสี่ห้าพันโอ้โหหิ้วนะคะหิ้วรอรถอีกคันมันเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเกิดฉันรวยเนี่ยฉันจะซื้อรถทิ้งไว้นะคะเวลาอยากขับคันไหนก็ขับได้ดิฉันคิดอย่างนี้นะคะ คือความเป็นมาของทำไมดิฉันถึงชอบซื้อรถเยอะขนาดนี้นะคะ รถเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่สามคันนะคะอีกคันหนึ่งนะคะให้น้องขับที่ร้อยเอ็ดนะคะอีกคันหนึ่งให้น้องขับที่ศรีสะเกษนะคะเพราะว่าซื้อให้เพราะอะไรน้องช่วยขยายงานนะคะดิฉันก็เลยให้รางวัลชีวิตนะคะกับน้องแท้ๆนะคะรถสองคันนะคะดิฉันมีใช้สามคันนะคะ